สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Urban Talk Thailand รายการที่จะพูดคุยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเมืองและการพัฒนาเมืองวันนี้เป็น episode ที่ 47 นะครับแกะปมปัญหาวัดกับคอนโดทะเลาะกัน ไม่ได้จะมาบอกว่าใครถูกใครผิดนะครับแต่จะคลี่คลายให้เห็นปัญหาว่าการเปลี่ยนแปลงของเมืองหรือว่าพลวัตของเมืองนะครับมันทำให้วิถีชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ร่วมกันเคยเกื้อกูลซึ่งกันและกันมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเชื่อว่าทั้งสองฝ่ายต้องปรับตัวเข้าหากันกับพลวัตที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเรามาฉายภาพให้เห็นก่อนว่าเมื่อก่อนวัดกับชุมชนเนี่ยอยู่ด้วยกัน แล้วก็วัดก็อยู่มาตั้งแต่พร้อมกับชุมชนนะครับเพราะว่าวิถีของวัดกับ คนเป็นประชาชนที่อยู่โดยรอบเนี่ยเกื้อกูลพึ่งพาซึ่งกันและกันทั้งไปและกลับ วัดทำหน้าที่เป็นเรื่องของพื้นที่กิจกรรมทางศาสนานะครับเป็นเรื่องของการจัดการต่างๆที่ บ้านและชุมชนเนี่ยทำไม่ได้ ต้องเห็นภาพตัวนี้ก่อนว่าเมื่อก่อนบ้านของคนไทยเนี่ยเป็นที่ทำงานและที่อยู่อาศัยอยู่ด้วยกันครับ ไม่ได้แยกออกจากกันทุกคนทำงานที่บ้าน แล้วก็การทำงานที่บ้านนั้นเนี่ยก็มีเรื่องของกิจกรรมภายในบ้านแต่ว่ากิจกรรมที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางทั้งหลายเนี่ยถูกโยกมาอยู่ในวัดทั้งหมดแล้วก็วัดก็มีบทบาทหน้าที่ของตัวเองเช่นเรื่องของการเป็นผู้ทรงศีลซึ่งทำเรื่องของกิจกรรมทางศาสนาที่ประชาชนในฐานะคนเป็นฆราวาสเนี่ยทำไม่ได้เนื่องจากกฎระเบียบของศาสนาและการที่จะต้องมีเรื่องของพิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง ฉายภาพให้เห็นก่อนว่าการที่จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่แยกออกมาจัดการจำเพาะเจาะจงที่เรียกว่าพระในทุกศาสนานะครับก็คือทำหน้าที่อันหนึ่งที่จะต้องเป็นคนกลาง คนกลางคืออะไรคนกลางที่คือไม่ไปแข่งขันในเชิงเศรษฐกิจและชีวิตปกติกับคนในชุมชนนึกถึงว่าคนในชุมชนทำอาชีพต่างๆอยู่ในบ้านของตัวเองเนี่ยทั้งเกื้อกูลซึ่งกันและกันเอามีของขาดไปยืมบ้านของบ้านข้างๆนะรวมตัวกันเป็นกลุ่มในการผลิตเพื่อให้เรื่องของตัวของ Economy of Scale มีอำนาจในการต่อรองกันมากขึ้นแต่ในนัยยะหนึ่งก็แข่งซึ่งกันและกันครับเพราะทำของแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นคนกลางที่จะทำหน้าที่เรื่องของกิจกรรมทางศาสนาและอื่นๆที่ไม่ใช่ เรื่องของกิจกรรมในเชิงเศรษฐกิจและชีวิตประจำวันเนี่ยต้องเป็นคนกลางจริงๆก็คือแยกตัวออกไปจากการแข่งขันทางเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพระเนี่ยก็คือไม่ต้องเข้ามาแย่งในการแข่งขันแต่ทำหน้าที่ในการแน่นอนเป็นคนกลางในการตัดสินคดีความหรือความขัดแย้งต่างๆของชุมชนเป็นคนกลางในการที่จะรวบรวมความคิดที่แตกต่างกันในฐานะคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนอื่นๆแบบมีส่วนได้ส่วนเสียเพราะฉะนั้น พอมีคนกลางตรงนี้แยกตัวออกจากทางระบบเศรษฐกิจก็ต้องพึ่งพาครับก็เขาแยกมาแล้วเขาจะเอาอะไรกินชุมชนก็ให้ อาหารนะครับแล้วก็ให้ความช่วยเหลือต่างๆมาช่วยซ่อมแซมมาช่วยสร้างและอื่นๆที่พระทำไม่ได้เพราะฉะนั้นวัดกับชุมชนพึ่งพาซึ่งกันและกันพระมีหน้าที่ของพระชุมชนมีหน้าที่ของชุมชนในเชิงเศรษฐกิจพระมีหน้าที่เป็นคนกลางวัดมีหน้าที่เป็นคนกลางและทำหน้าที่ในฐานะพื้นที่ส่วนกลางเกื้อกูลอย่างสมดุลซึ่งกันและกันแล้วก็ชุมชนกับวัดเนี่ยถ้าเห็นในกรุงเทพสมัยก่อนแล้วก็วันนี้ก็ยังเป็นอยู่ก็คือมีวัดกระจายไปทั่วเมือง เพราะว่าวัดกับชุมชนต้องเป็นระยะเดินเท้าครับระยะเดินเท้าที่คนมาเดินมาทำบุญที่วัดได้และพระเดินไปบิณฑบาตอยู่ในระยะที่สามารถที่จะรับบาตรรับอาหาร แล้วเดินกลับมาที่วัดได้อย่างเหมาะสมเพราะฉะนั้นมันผูกพันกันในลักษณะแบบนี้แล้วเราจึงมีวัดกระจายไปทั่วนะครับ แต่ว่าในอีกข้างหนึ่งก็คือชุมชนก็เปลี่ยนตัวเองครับ เมื่อก่อนชุมชนที่ผมเล่าให้ฟังก็เป็นบ้านขนาดเล็กอยู่กับวัดนี่แหละครับอยู่ในระยะการเดินเท้าจากวัดถ้าเกินกว่าระยะเดินเท้าจากวัดนี้ก็ไปขึ้นกับอีกวัดหนึ่งแล้วแล้วก็เป็นคนที่ดูแลตักบาตรให้พระเป็นคอยดูแลซ่อมแซมในฐานะโยมอุปถากของวัดในระยะเดินเท้า แล้วก็ ชุมชนเนี่ยมันก็ถูกเปลี่ยนไปจากชุมชนที่พึ่งพาวัดแล้วก็ขยายเปลี่ยนตัวเองออกไปเราจะเห็นว่าคนรุ่นลูกรุ่นหลานของคนในชุมชนที่อยู่กับวัดเนี่ยก็ไม่ได้ผูกพันกับวัดแล้วไม่ได้ ทำงานในวัดไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ วัดนะครับออกไปทำงานข้างนอกในฐานะนักบัญชีนะครับคนเป็นนักธุรกิจต่างๆเสมียน หมอสถาปนิกวิศวกรต่างๆซึ่งไม่ได้ผูกพันกับวัดแล้วแต่ไปผูกพันกับการทำงานของเมืองแทน นั้น สิ่งที่ชุมชนก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วแน่นอนครับเมืองเปลี่ยนแปลงไปมีความหนาแน่นมากขึ้นนั้นที่อยู่อาศัยก็ขาดแคลนถามว่าที่อยู่อาศัยขาดแคลนแล้วจะไปอยู่ที่ไหนแน่นอนก็ต้องไปเพิ่มความหนาแน่นของที่อยู่อาศัยเดิมนั่นแหละเพราะเป็นที่ดินของภาคเอกชนแต่ว่าที่ดินของภาคเอกชนนั้นก็ที่ผมบอกนะครับชุมชนกับวัดอยู่ด้วยกันในระยะเดินเท้าทั้งหมดกระจายไปทั่วกรุงเทพเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องไปมีส่วนหนึ่งที่ เข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงวัดเช่นกัน และลองมาเห็นภาพกันก่อนว่าแล้วปัญหามันเกิดอะไรขึ้นบ้างผมรวบรวมข่าวมาให้ดูนะครับ ในเนื้อข่าวที่พยายามรวบรวมมาจากสื่อต่างๆนะก็จะเห็นว่ามีปัญหาเรื่องของวัดส่งเสียงดังนะครับแล้วก็จะเห็นภาพว่า คอนโดต่างๆก็เข้ามาอยู่ติดกับวัดเลยครับแล้วก็ไม่ใช่แค่คอนโดเดียวนะครับหลายๆคอนโดมีคอนโด A คอนโด B คอนโด C ได้จากตัวแผนที่มาเนี่ยเข้ามาอยู่ติดวัดหมดแล้วก็คอนโดห่างจากวัดแค่30 เมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ ไม่ใช่แค่เรื่องของการสวดศพนะครับ งานวัดต่างๆนะครับงานบวชงาน แห่นาค งานทำบุญในช่วงวันพระใหญ่นะครับหรือว่าการจัดงานวัดในฐานะการเป็นตัวตลาดนัดหรืองานจัดงานวัดในช่วงตัวของเทศกาลพิเศษต่างๆก็มักจะเกิดปัญหากับชุมชนเสมอไม่ใช่แค่วัดพุทธเพียงอย่างเดียวนะครับศาสนสถานอื่นๆเช่นเรื่องของมัสยิดก็มีปัญหาเช่นกันนะครับไม่ใช่แค่ ตัวของศาสนาเดียวที่เป็นปัญหา แต่ลองดูก่อนว่าแล้วทำไมเมื่อก่อนจึงไม่เป็นปัญหา เมื่อก่อนไม่เป็นปัญหาเพราะอะไรเพราะว่าวัดกับชุมชนอยู่คู่กันมาและเกื้อกูลซึ่งกันและกันมาตลอดในฐานะเนื้อเดียวกันและวิถีเดียวกันผมย้ำนะครับวิถีเดียวกัน ถามว่าวิถีเดียวกันยังไง นึกถึงย้อนกลับไปในสมัยก่อนครับวัดทำหน้าที่อะไรบ้างวัดทำหน้าที่ที่ไม่อยู่ในบ้านที่เป็นทั้งที่อยู่อาศัยและที่ทำงานของประชาชนทั้งหมด เป็นอะไรบ้างครับเป็นสถานศึกษาครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้คนมาเรียนที่วัดเราจึงมีคำว่าบวชเรียนนะครับพออายุครบบวช ก็มา เป็นพระอยู่ที่วัดนะบวชอยู่ที่วัดแล้วก็เรียนที่วัดเสร็จแล้วก็กลับไปรับความรู้ที่เป็นเรื่องของทางธรรมกลับไปประสานกับการใช้ชีวิตทั้งโลกบ้านที่อยู่ข้างๆวัดนั่นแหละก็กลับไปทำอาชีพของตัวเองแต่งงานแต่งการโดยที่ยังผูกพันกับวัดทั้งจากสถานศึกษาที่เรียนมาแล้วก็ยังเป็นโยมอุปถากของวัดต่อไปนะครับเป็นอะไรครับ เป็นสถานรักษาพยาบาลครับ เมื่อก่อนนี้ คนในชุมชนก็อยู่แต่ในชุมชนไม่ออกไปไหนครับนานๆจะออกไปทีติดต่อธุระปะปางเยี่ยมญาติที่อยู่ห่างไกลบ้างแต่ว่าพระเนี่ยสามารถออกไปข้างนอกชุมชนได้แล้วก็ไปเอาความรู้ต่างๆทั้งโรงเรียนที่บอกเมื่อที่โรงเรียนเมื่อบอกที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็เอากลับมาในฐานะความรู้ในการรักษาพยาบาลวัดจึงเป็นศูนย์กลางในการรักษาพยาบาลเพราะสามารถเอาความรู้จากที่อื่น กลับมาสู่ชุมชนได้เป็นอะไรอีกครับเป็นพื้นที่ส่วนกลางของชุมชนครับเพราะว่าบ้านเนี่ยเขาก็แค่อยู่กับทำงานแต่ว่าถ้าจะพบปะสังสรรค์กันตอนเย็นนะครับเล่นกีฬานั่งคุยกับเพื่อนบ้านจัดงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแห่นาคงานแต่งงานนะครับเขามาจัดที่วัดทั้งหมดนะครับเขาคือพื้นที่ส่วนกลางของชุมชนเพราะฉะนั้นยังมีอีกหน้าที่นึงครับเป็นศูนย์การประชุมครับเป็นศูนย์การประชุมของชุมชนนี่แหละที่เราเห็นศูนย์การประชุมทั้งหลายเมื่อก่อนเนี่ยการจัดการประชุมทั้งหลายจากสื่อข่าวจากรัฐสื่อข่าวจากวัดนะผู้ใหญ่บ้านจะสื่อข่าวจากชุมชนใช้เป็น ที่เป็นศูนย์กลางการจัดการประชุมแล้วก็สื่อสารต่างๆเป็นที่รวมพลนะครับในยามเกิดเหตุฉุกเฉินเราจะเห็นว่าหนังไทยสมัยก่อนเนี่ยตีขอเคาะไม้มารวมกันที่วัดเพื่อจะต่อสู้กับโจรที่เข้ามาปล้นชุมชนหมู่บ้านนะครับเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรต่างๆก็มารวมตัวกันที่วัดเป็นที่พึ่งพาทั้งกายและใจของคนในชุมชนเป็นอะไรอีกครับเป็นที่อยู่อาศัยครับเพราะว่าหลายๆวัดเนี่ยมีชุมชนที่เช่าพื้นที่วัดอยู่อาศัยไม่ใช่เพิ่งอยู่นะครับอยู่มาเป็นเวลานานหลายชั่วอายุคนแล้วก็มีครับ อยู่ในพื้นที่ที่ เนื่องจากวัดเนี่ยมีตัวพื้นที่ขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นก็ที่เหลือก็ให้ชุมชนมาเช่าอยู่ในราคาถูกๆมาตั้งถิ่นฐานในราคาถูกๆแล้วก็อยู่กันไปถึงลูกถึงหลานนะครับแล้วก็คนเหล่านั้นก็พึ่งพาวัดในฐานะ ตักบาตรให้วัดเป็นที่ ชุมนุมตอนนี้เป็นที่จอดรถของคนในชุมชนกันมากมายแล้วก็ ยังพึ่งพาในมิติต่างๆแหล่งงานก็มีครับเป็นตลาดนัดเอาของมาขายก็มีทำงานอยู่กับวัดก็มีนะครับก็พึ่งพากันอย่างสมดุลเป็นอะไรครับเป็นโรงแรมครับ เมื่อก่อนเนี้ยคนที่ ไปต่างถิ่นต่างๆเนี่ยหาที่พักไม่ได้ไม่มีญาติอยู่แถวนั้นต้องพักระหว่างทางก็หาวัดอยู่ครับก็ไปหาหลวงพ่อขอนอนคืนนึงเดี๋ยวจะไปต่อนะพระก็ให้ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คงยากแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนครับเป็นแหล่งประกอบอาชีพ ก็คือเป็นพื้นที่ที่ประกอบอาชีพใช้พื้นที่วัดเป็นตลาดนัดเป็นพื้นที่ค้าขายเป็นคนที่ทำงานร่วมกับวัดและอื่นๆที่สามารถพึ่งพาซึ่งกันและกันได้ในเรื่องของอาชีพ และอีกอันหนึ่งที่อาจจะลืมไป เป็นนาฬิกาครับ วัด ที่เขาตีฆ้องตีตัวระฆังต่างๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยครับคนไม่มีนาฬิกา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำก็คือวัดทำหน้าที่เป็นตัวนาฬิกาบอกเวลาด้วยการตีฆ้องด้วยการตีระฆังชุมชนได้ประโยชน์ครับเพื่อจะรู้ว่าเวลากี่โมงแล้วแต่วันนี้ไม่ใช่แล้วครับ สิ่งสำคัญก็คือนาฬิกาทั้งนาฬิกาของวัด ไปอยู่ในข้อมือของประชาชนไปอยู่ที่บ้านของประชาชนแม้แต่ในกุฏิพระก็มีนาฬิกาเช่นกันแล้ว ไม่ใช่แค่นั้นครับไม่ใช่การบอกเวลากี่โมงกี่ยามเท่านั้นแต่สิ่งที่เป็นปัญหาสำคัญก็คือ วงจรเวลาของวัดกับชุมชนที่เคยเป็นวงจรเดียวกันในอดีตไม่เหมือนเดิมแล้วไม่ได้เป็นวงจรเดียวกันอย่างที่เคยเป็นแล้วไม่มีข้อขัดแย้งแล้ว เมื่อก่อนนะครับพระตื่น คนที่อยู่ในชุมชนก็ตื่นเช่นกันด้วยการตี ตัวของระฆังให้รับรู้ตื่นขึ้นมาทำธุระปะปังต่างๆเพราะเมื่อก่อนนี้ชีวิตคนเราอยู่แค่พระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกแน่นอนพระอาทิตย์ขึ้นต้องทำงานเลยดังนั้นต้องตื่นก่อนเวลานิดหนึ่งการตีระฆังตอนตีสี่ชุมชนไม่เดือดร้อนตื่นเวลาเดียวกันมาทำนู่นทำนี่เตรียมของที่จะไปค้าขายเริ่มทำขนมทำอาหารแล้วก็อาหารนั่นแหละให้พระกินก่อนแป๊บนึงเนาะนิดนึงตักบาตรให้พระแล้วตัวเองก็กลับเข้าบ้านมากินข้าวเพื่อจะไปทำงานต่อของตัวเองพระจำวัด ถึงเวลานั้นคนก็จำวัดไม่ใช่ครับคนก็นอนเช่นกันครับเพราะฉะนั้นวงจรเป็นเวลาเดียวกันทั้งหมดไม่ได้เป็นเวลาแตกต่างกันเลยคนทำงานพระก็ทำกิจของสงฆ์คนตื่นพระก็ตื่น พระจำวัดคนก็นอนเพราะฉะนั้นไม่ขัดแย้งกันเลยครับ เป็นวิถีเดียวกันทั้งหมดแต่เมื่อพลวัตของเมืองเปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่แล้วครับยังไม่ต้องนึกถึงคอนโดนะครับเอาแค่ชุมชนรอบวัดณวันนี้ก็เหลือแต่คนแก่คนยุคเดิมเท่านั้นคนรุ่นใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ย้ายออกจะอ้างว่าไปอยู่ใกล้แหล่งงานและอื่นก็ตามทีเถอะแต่ในมิติหนึ่งก็คือวิถีชีวิตในรูปแบบใหม่ของเมืองเนี่ยไม่สอดคล้องกับ วงเวลาของวัดแล้วเวลาของคนในยุคปัจจุบันกับเวลาของวัดเนี่ยไม่ใช่เวลาเดียวกันแล้วหลายๆคนไม่ได้ทำงานในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกแล้วต้องตื่นก่อนเวลาแป๊บหนึ่งแล้วก็นอนในเวลาแต่หัวค่ำแบบเดียวกับวัดแล้ว แต่ว่า คนหลายๆคนทำงานกะบ่ายทำงานกลางคืนและอื่นๆบ้างเพราะฉะนั้น เวลาในการนอน เวลาในการทำงานของเขาวงจรชีวิตเวลาในชีวิตของเขาไม่ตรงกับวัดแล้ว วัดตีระฆังตอนตีสี่เพิ่งนอนได้ 2-3 ชั่วโมงต้องตื่นขึ้นมาอันนี้ก็เป็นปัญหา หรือว่าการจัดการต่างๆของวัดการจัดกิจของสงฆ์ต่างๆหรือการจัดเรื่องของกิจกรรมที่จะเป็น ที่เคยอยู่กับวัดแล้วคนในชุมชนได้ประโยชน์อาจจะไม่ได้ประโยชน์อีกต่อไปแล้ววันเสาร์อาทิตย์คนที่ทำงานออฟฟิศอยากต้องการพักผ่อนตายแล้วมีตลาดนัดมีงานวัดมีหนังกลางแปลงแทนที่จะได้พักผ่อนในวันเสาร์อาทิตย์ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะทุกคนทำงานในบ้านทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์ไม่ได้พักผ่อนหย่อนใจใช้งานรื่นเริงในวันหยุดของวัดนี่แหละเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้ประโยชน์แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเขาไปรื่นเริงที่อื่นแล้วก็มีเวลาพักผ่อนของเขาตรงกับเวลาที่เคยรื่นเริงของวัด เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นปัญหาตามมาว่าเมื่อวงจรมันไม่เข้ากันและแถมยังมีคนกลุ่มใหม่นะครับคนกลุ่มเดิมนะคนรุ่นใหม่ของคนกลุ่มเดิมวงจรไม่เข้าแต่ว่าเขาเคยเห็นภาพนี้มาตั้งแต่เด็กเขาก็พยายามทนอยู่ไม่ได้เขาก็ย้ายออกไปแต่ ในพลวัตของเมืองเนี่ยที่อยู่อาศัยพื้นที่ที่อยู่อาศัยมันขาดแคลนขึ้นเรื่อยๆแล้วก็คนกลุ่มใหม่ ย้ายเข้ามาอยู่รอบวัดแต่ถามว่าเขาย้ายมาอยู่รอบวัดได้ก็คนในชุมชนเดิมนะครับขายที่ดินให้เขาเนาะเพราะฉะนั้นก็เห็นภาพอยู่ว่าคอนโดอยู่ติดกับวัดอ่ะก็คนรุ่นใหม่แหละที่เข้ามาอยู่แล้วก็คนกลุ่มใหม่ที่คนกลุ่มเดิมเขาย้ายที่ออกไปแล้วก็มาทำพื้นที่ดินที่มีความหนาแน่นรองรับประชากรที่เพิ่มขึ้นนะครับด้วยการเป็นคอนโดเพิ่มขึ้นมา คนกลุ่มนี้ไม่ได้ผูกพันกับวัดมาตั้งแต่เด็กๆไม่ได้ยอมเรื่องของการเห็นว่าเขาอยู่มาก่อนนะและอื่นๆไม่เหมือนเดิมนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ย ฉันมาอยู่ในวิถีนี้แล้วมันเกิดปัญหาแบบนี้ได้ยังไงวงจรชีวิตของฉันก็เป็นวงจรปกติของคนพนักงานออฟฟิศซึ่งเป็นชนชั้นกลางต่างๆที่อยู่ในเมืองเป็นเรื่องปกติวันเสาร์อาทิตย์ฉันก็ต้องการพักผ่อนเผลอๆในปัจจุบันฉัน work from home นั่งทำงานอยู่ที่บ้านวัดจัดงานบวชในช่วงกลางวันและ เสาร์อาทิตย์บางทีคนบางคนก็ทำงานอยู่หรือคนบางคนก็พักผ่อนนอนยาวกว่าในเวลาปกติก็มีงานบวชงานอะไรต่างๆที่จัดตั้งแต่เช้าตามวิถีเดิมของคนในชุมชนเดิมที่เคยอยู่มาก่อนบางส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่ ก็เกิดความขัดแย้งซึ่งกันและกันอยากให้มองทั้งสองมิติครับมิติหนึ่งถามว่าวัด เป็นยังไงบ้างแล้ว คอนโดเป็นยังไงบ้างที่จะต้องปรับตัวเข้าหากันครับเพราะพลวัตของเมืองเป็นเรื่องปกติวัดเองก็เคยปรับตัวครับวัดเคยปรับตัว มาตลอดจากหน้าที่ต่างๆที่ ผมเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนวัดเป็นทุกอย่าง โรงเรียนโรงพยาบาลโรงแรมศูนย์การประชุมเนาะเป็นเรื่องของตัวบอกเวลาของคนในชุมชนเป็นที่อยู่อาศัยเป็นแหล่งงานและอื่นๆเนี่ยวันนี้มันถูกถอนออกไปเยอะครับ โรงพยาบาลออกก่อนเลยครับ นะสถานรักษาพยาบาลถูกถอนออกไปก่อนเลยไปอยู่ในสถานรักษาพยาบาล แบบที่เป็น มาตรฐานยุคใหม่นะครับ โรงเรียนนะครับถูกถอยออกไปค่อนข้างมากแล้วจะมีโรงเรียนวัดหลงเหลืออยู่ก็ค่อนข้างที่จะมีเด็กนักเรียนน้อยลงค่อนข้างมากการเป็นนาฬิกานี่ถูกถอนออกไปนานแล้วครับเพราะฉะนั้นถ้ายังจะตีระฆังบอกเวลาทำได้ครับบอกว่านี่เป็นเทรนด์ traditional สิ่งที่เราต้องเก็บไว้แต่ก็ตีในเวลาที่ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อวงจรชีวิตของคนอีกกลุ่มหนึ่งก็สามารถจะทำได้เช่นกันการเป็นที่พึ่งพิงที่อยู่อาศัยต่างๆก็ลดลงค่อนข้างมากการจัดประชุมก็ น้อยลงแล้วก็มีแต่คนแก่คนเฒ่าที่อยู่แถวนั้นมาจัดประชุมนะครับตัว เรื่องของการประกอบอาชีพประกอบให้ครับ การประกอบอาชีพก็ลดลงมากตลาดนัดนี่คนในชุมชนก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่มาขายของได้มีคนภายนอกเข้ามาจับจองเรียกว่าตบตีแย่งชิงเพื่อจะมาขายของในตลาดนัดของวัดเนี่ยคนนอกหมดแล้วครับคนในชุมชนก็เหลืออยู่นิดเดียวเพราะฉะนั้น วัดเองก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วเปลี่ยนแปลงไปในทางบางอย่างถอนออกบางอย่างใส่เข้ามาใหม่ครับใส่เข้ามาใหม่อะไรครับเครื่องเสียงครับ จะบอกว่าใช้วิถีนี้มาเป็นร้อยปีก็ตามทีแต่เมื่อก่อนไม่มีเครื่องเสียงไม่มีเครื่องขยายเสียงครับจะทำอะไรต่างๆเสียงก็จบอยู่ในชุมชนและชุมชนก็ได้ประโยชน์จากตรงนั้นเขาก็ไม่ทุกข์ไม่ร้อนจะสวดศพจะจัดงานบวชงานอะไรต่างๆก็นานๆทีคนภายในชุมชนกันเองเป็นงานรื่นเริงของทุกคนในชุมชนแต่ตอนนี้ชุมชนเปลี่ยนแปลงไป คนส่วนหนึ่งของชุมชนไม่ได้รื่นเริงแล้วก็ไม่ได้ยอมรับกับการส่งเสียงดังไปทั่วอีกต่อไปแล้วด้วยเครื่องขยายเสียง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยวัดก็ขยับตัวเองอยู่ตลอดเวลาเปลี่ยนตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่ได้บอกว่า หลายร้อยปีที่ผ่านมาที่วัดอยู่แบบเดิมนะครับถ้าอยู่แบบเดิมเนาะสวดด้วยเสียงเบาเงียบๆภายในชุมชนวงจรเวลาจาก พระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกไม่มีใครว่าหรอกครับ แต่ว่าตอนนี้กลับไม่ใช่ละตอนนี้กลับมีทั้งเครื่องขยายเสียงมีวงจรที่เปลี่ยนแปลงไปของตัวเองที่รบกวนหรือนอกเวลากับที่เราคุ้นเคยแต่อีกข้างหนึ่งครับ ถามว่าคอนโดเนี่ย มันผิดที่ไหน ในมุมของคนเป็นนักแบบเนี่ยจะบอกว่าเจ้าของโครงการและสถาปนิกละเลยและบกพร่องในการออกแบบ แน่นอนครับเรื่องเวลาการศึกษาพื้นที่เพื่อการออกแบบโครงการใดโครงการหนึ่งจะรู้ตัวตนของโครงการของตัวเองนะว่าเป็นที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยแน่นอนต้องการความสงบแล้วก็ได้พื้นที่ที่อยู่ข้างวัดอยู่แล้วซึ่งในหัวทุกคนเนี่ยคิดว่าวัดเนี่ยคือพื้นที่สงบ แต่ถ้าสงบตลอดเวลา จะไม่เกิดปัญหานี้ ลืมพิจารณาครับว่าวัดเป็นพื้นที่กิจกรรมต่างๆด้วยเช่นกัน ดังนั้นสิ่งที่ต้องคิดก็คือกิจกรรมเหล่านั้นเป็นกิจกรรมที่ทำในฐานะพื้นที่ส่วนกลางของชุมชนอยู่แล้วจะจัดงานบวชงานแห่นาคงานศพงานพิธีการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาหรือแม้กระทั่งการสวดศพนะครับก็เป็นเรื่องปกติที่เป็นวิถีปกติวัดไม่ได้สงบตลอดเวลาครับ ดังนั้นการออกแบบจำเป็นที่จะต้องวาง ตำแหน่งที่ตั้ง แล้วก็การจัดโซนนิ่งต่างๆในอาคารที่รับกับ การที่จะได้รับการกระทบกระเทือนจากกิจกรรมปกติของวัดด้วย เช่นไม่เอาห้องมาอยู่ด้านที่อยู่ติดกับวัดทุกคนบอกว่าเฮ้ยฉันอยากอยู่ห้องติดกับวัดเพราะว่าโล่งไม่มีคอนโดสูงแข่งข้างแต่สิ่งที่คุณต้องรับกลับไปคือเสียงอันเกิดจากกิจกรรมของวัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาพวกลิฟต์พวกห้องเครื่องห้องขยะต่างๆหรือแม้กระทั่งเอาต้นไม้มาปลูกและอื่นๆเพื่อป้องกันผลกระทบตัวนี้ก็สามารถที่จะลดผลกระทบได้หรือแม้กระทั่ง หลายๆคอนโดที่อยู่ริมถนนสายประธานหรือใกล้รถไฟฟ้ารถไฟที่ส่งเสียงดังเขาทำกระจก2ชั้นครับ เพื่อที่จะทำให้เสียงรบกวนต่างๆเนี่ยลดลงแล้วก็สามารถอยู่ได้ ก็เป็นเรื่องปกติครับแต่ว่าคอนโดต่างๆก็ไม่ได้ออกแบบอย่างที่จะสามารถที่จะรับมือกับกิจกรรมปกติของวัดได้เพราะในหัวคิดว่าวัดเนี่ยคือโอ้ดีพื้นที่โล่งว่างอื่นๆน่าจะดีน่าจะสงบไม่ใช่ครับคุณเข้าใจวัดผิดโดยที่คุณเอาวิถีของ คนทั่วไปมาคิดว่าวัดจะเงียบสงบตลอดทั้งวันไม่ใช่เลยครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อทั้งสองฝ่ายต่างก็มีพลวัตของตัวเองและอื่นๆของตัวเองแน่นอนข้างของการออกแบบก็ต้องจัดการให้ดีขึ้นวัดก็ต้องคิดว่าในวิถีที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้อยู่กับชุมชนได้เพราะวันนี้ วัดก็ต้องมีกลุ่มคนใหม่ที่เข้ามาเป็นโยมอุปถากของวัด เมื่อก่อนเป็นบ้านที่อยู่กับรอบๆวัดเป็นบ้านขนาดเล็กแต่ตอนนี้คอนโดเหล่านั้นก็ส่วนหนึ่งก็เป็นโยมอุปถากคนที่ช่วยเหลือวัดเช่นกันแล้วคอนโดก็พึ่งวัดจะเป็นแบบที่จอดรถบ้างที่พักผ่อนหย่อนใจบ้างหรือแม้กระทั่งวันหนึ่งที่คุณตายคุณก็ต้องอาจมาจัดงานศพของตัวเองหรือญาติพี่น้องของคุณที่ วัดนี้เช่นกันเพราะฉะนั้นต้องคิดว่าเราจะปรับตัวอย่างไรผมไม่ได้บอกว่าปรับตัวเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งแต่อยากให้มองว่าปรับตัวเข้ากับพลวัตของเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่ใช่แค่วัด วัดพุทธนะครับหรือวัดในศาสนาต่างๆนะที่ได้รับผลกระทบจากพลวัตของเมืองแบบนี้เท่านั้นที่อื่นยังมีปัญหาอีกครับผมลองรวบรวมมาให้ดู ไม่ใช่แค่วัดหรอกครับบ้านข้างๆกันก็มีปัญหาไม่ใช่มีปัญหาจากอะไรนะครับเพราะว่าวงจรชีวิตเวลาในชีวิตของเขาเนี่ยมันแตกต่างกัน ก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตเมืองครับไม่ใช่ ตื่นและนอนในเวลาเดียวกันทั้งเมืองอีกต่อไปแล้วแบบสมัยก่อนที่ทุกคนใช้เวลาปกติในช่วงเวลาพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกนี่คือเรื่องปกติที่เมืองเกิดขึ้นครับแล้วหลายๆที่นะครับก็เกิดปัญหาร้องเรียนเพื่อนบ้านเปิดเพลงเสียงดังเนอะหรือว่าส่งเสียงดังจากการใช้ชีวิตปกติของเขาเนี่ยเพราะว่าวงเวลาวงจรของเวลามันต่างกันก็ต้องปรับมาคุยกันนะครับว่าในเมื่อวงเวลาต่างกันเนี่ยจะทำอย่างไรได้บ้างหรือเนี่ยครับโรงเรียน ที่เคยเป็นโรงเรียนที่คนแถวนั้นมาเรียนเนี่ย ลูกหลานมาเรียนเนี่ยก็เกิดปัญหาแล้วครับว่ามีการเต้นแอโรบิกเสียงดังมีการเปิดเพลงชาติสวดมนต์เสียงดังก็เคยมีร้องเรียนมาแล้วนะครับเพราะว่าวงจรชีวิตของคนรอบโรงเรียนก็ไม่ได้เป็นวงจรเดียวกับโรงเรียนแบบเดิมอีกแล้ว เด็กนักเรียนมาเล่นกีฬาตอนกลางคืนเนาะในฐานะพื้นที่ส่วนกลางกลางวันไม่ได้เล่นมาเล่นตอนกลางคืนส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านก็มีมาแล้วครับเพราะฉะนั้นทุกองค์ประกอบล้วนแต่ได้รับผลกระทบจากพลวัตของเมืองซึ่งจะต้องปรับตัวเองเพราะเวลาของแต่ละคนในเมืองมีคนหลากหลายประเภท หลากหลายอาชีพหลากหลายวิถีนี่เป็นเรื่องปกติของเมือง เพราะว่าเมืองเนี่ยมันทำงานตลอด24ชั่วโมงครับจะเป็นเมือง18ชั่วโมงเมือง24ชั่วโมงก็ตามเวลานอนมันไม่ตรงกันอยู่แล้วเวลาพักผ่อนมันไม่ตรงกันอยู่แล้วเวลาทำงานไม่ตรงกันอยู่แล้วแล้วตอนนี้เข้ามาอยู่ร่วมกันทั้งหมดเนี่ยจะบอกว่าจะเอาเวลาของใครเป็นหลัก คนเดียวแล้วคนอื่นต้องทำตามคงไม่ได้เนอะเพราะว่าเขาก็คนอื่นๆที่คนละเวลาเขาก็ถูกการงานถูกวิถีอื่นๆบังคับให้เวลาเขาเป็นอย่างอีกกลุ่มหนึ่งแล้วต่อไปในอนาคตนะครับหลังโควิด work from home work from anywhere จะมีคนไทยอีกหลาย หลายล้านคนที่ต้องทำงานในเวลาเดียวกับต่างประเทศผ่านระบบออนไลน์ แล้วก็จะเป็นปัญหาตามมาอีกครับถ้าเราคิดว่าจะเอาคนใดคนหนึ่งเป็นตัวตั้งแล้วบอกว่าคนอื่นๆต้องทำตามเสมอไปไม่ใช่แล้วครับทุกคนได้รับผลจากพลวัตของเมืองทั้งสิ้นเมืองจะมีคนที่หลากหลายมีวงจรชีวิตมีวงจรเวลาที่หลากหลาย ทุกคนต้องจัดการตัวเองและปรับตัวเองให้อยู่ร่วมกับคนอื่นได้ ศาสนสถานต่างๆอาจจะต้องปรับ วิถีของตัวเองให้สอดคล้องกับวิถีของเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปวงจรของเวลาต่างๆอาจจะต้อง เปลี่ยนบ้างการส่งเสียงต่างๆอาจจะต้องเปลี่ยนบ้างการลดใช้เครื่องเสียงการลดการตีระฆังในช่วงเวลาที่วงจรของอีกกลุ่มหนึ่งเขาเป็นคนละเวลา การออกแบบที่อยู่อาศัยก็ต้องออกแบบให้รู้ว่าคุณจะอยู่ร่วมกับคนอื่นนะไม่ใช่คุณจะเปิดโล่งสบายแล้วบอกว่าฉันจะไม่รับผลกระทบจากอย่างอื่นที่เข้ามาคงไม่ใช่ โรงเรียนก็ต้องปรับตัวเองและอื่นๆต้องปรับตัวเองทั้งหมดเพราะฉะนั้น ผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับคลิปนี้ทำขึ้นไม่ได้หวังว่าจะกล่าวหาใครคนใดคนหนึ่งแต่อยากให้ทุกคนเห็นว่าทุกคนอยู่ในเมืองที่มีพลวัตเปลี่ยนแปลงไปแล้วมีคนหลากหลายต้องเข้าใจซึ่งกันและกันและพยายามหาทางออกเพื่อให้เรามีชีวิตเมืองที่ดีขึ้นและอยู่กับคนอื่นได้อย่างมีความสุขวันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้กับ Urban Talk Thailand ถ้าท่านอยากรู้อะไรเพิ่มเติมพิมพ์ใต้ลิงก์เอาไว้ได้เลยนะครับเราจะพยายามหามาตอบสนองท่านเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตเมืองที่ดีต่อไปแล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปวันนี้ลาไปแค่นี้สวัสดีครับ